สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับ วันนี้นำเรื่องมาบอกพี่น้องอสมสามเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง อายุหกสิบปีจะพ้นสภาพอสมไหม อันนี้มีคนถามมาครับเลยเอามาตอบวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองอสมสวมหมวกหลายใบได้ไหมตอนนี้ คือเป็นทั้งอสมเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านได้ไหมเป็นอสมเป็นอบตด้วยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะตอบมีผู้ถามมานะครับ แล้วก็เรื่องที่สามไม่มีผู้ถามมาแต่นำมาเสนอก็คือ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ ก็คาดว่าจะหักฌกสอสมมากกว่าเดือนที่แล้ว หักมากกว่าเดือนมกรานะครับ ชมรายละเอียดครับ ตอนนี้ครับ อสมไม่มีกฎหมายอสมนะครับ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเคยเสนอกฎหมายไปตามขั้นตอน เพื่อไปยังสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณากฎหมายในวาระที่หนึ่งผ่านไปแล้ว แต่วาระสองวาระสามยังไม่ได้พิจารณาก็มีการยุบสภาไปก่อน พอยุบสภาร่างกฎหมายใดที่ยังพิจารณาไม่เสร็จในสภาผู้แทนราษฎรกฎหมายนั้นก็จะตกไป ตอนนี้กฎหมายอสมไม่มีแล้วนะครับ ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ เสนอกฎหมายเข้าไปใหม่นะครับ ถ้าอยากจะให้อสมมีกฎหมายรองรับก็ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ แต่เรื่องที่เคยเสนอไปสภาตอนนี้จบแล้วยุบสภากฎหมายตกไปนะครับ ทีนี้อสมก็ยังใช้ระเบียบเดิมอยู่ในการดำเนินงานต่างๆ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบนี้ครับ คืออสมปัจจุบันยังใช้ระเบียบนี้อยู่ ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ทีนี้ตามระเบียบนี้มาดูครับอสมจะพ้นสภาพเมื่อใด นะ เขาบอกว่าตามระเบียบข้อ ยี่สิบสี่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะสิ้นสุดสภาพเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สี่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหรือผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครแล้วแต่กรณีมีคำสั่งให้พ้นสภาพตามข้อ ยี่สิบหก มีสี่ข้อนี้นะครับอสมจึงจะพ้นสภาพได้นะครับ ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าอสมอายุหกสิบต้องพ้นสภาพเพราะไม่ได้กำหนดอายุหกสิบปีพ้นสภาพไว้นะครับอสมเป็นได้ตลอดชีวิตนะครับถ้ายังทำงานได้ และไม่มีความผิดและไม่โดนออกก่อน ก็จะออกเมื่อ ตายหรือลาออกเองหรือต่อมาเป็นอสมอยู่ดีๆและเป็นคนไร้ความสามารถหรือเป็นคนไร้ หรือเสมือนไร้ความสามารถนี่อันนี้จึงจะได้ออก อันที่สี่ทำความผิดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสั่งให้ออกครับหรือถ้าเป็นอสสของกรุงเทพมหานครทำความผิด แล้วผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครสั่งให้ออก การที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหรือ ผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครจะสั่งให้ออกนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสั่งอสมแต่ละจังหวัดของตัวเองออกได้ถ้าผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็สั่งอสสของกรุงเทพออกได้นะครับ การที่จะสั่งให้ออกจะต้องมีความผิดก่อนนะครับ โดยถ้ามีกรณีถูกประชาชนร้องเรียน ถ้ามีการถูกประชาชนร้องเรียน ความผิดด้านต่างๆของอสมนี่ ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการไปสอบข้อเท็จจริงว่า เป็นไปตามข้อร้องเรียนไหมถ้าไม่เป็นไปตามข้อร้องเรียนก็ไม่ออกแต่ถ้าเป็นไปตามข้อร้องเรียนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็จะสั่งให้พ้นสภาพให้ออกนะครับ กรณีมีความผิดนะครับจึงออกอันนี้มีสี่อย่างนะครับเพราะฉะนั้นอายุหกสิบปีถ้าไม่มีความผิดอะไร นะครับ ถ้ายังทำงานได้ก็เป็นอสมต่อไปได้ไม่ต้องพ้นสภาพตอนอายุหกสิบปีนะครับ ต่อไปครับอสมสวมหมวกหลายใบได้ไหม คำตอบครับปัจจุบันนี่ยังใช้ระเบียบเดิมอสม สามารถสวมหมวกหลายใบได้เป็นอสมด้วยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยก็ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยก็ได้เป็นกำนันได้หมดครับเป็นแพทย์สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลนะสารวัตรกำนันก็ได้ เป็นสมาชิกอบตเป็นสมาชิกสทด้วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นอสมสามารถสวมหมวกหลายใบได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามระเบียบอสมพศสองห้าห้าสี่ครับต่อไปครับข้อสาม เดือนนี้หักฌกสอสมมากกว่าเดือนที่แล้ว เดือนนี้ครับ จะหักวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า เนื่องจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเป็นวันโอนเงินค่าบริการ สองพัน บาทเข้าบัญชีพี่น้องอสมนะครับเข้าบัญชีธกสใครเป็นสมาชิกฌกสอสมก็จะโดนหักนะ จะหักมากกว่าเดือนมกราครับ โดยเดือนที่แล้วเดือนมกราเมื่อกลางเดือนมกรานะครับหักสี่ร้อยสิบบาทสี่สตางค์ช่วยผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนครับ แต่ เดือนนี้ เดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี่ รอการประชุมคณะกรรมการสมาคมอยู่นะครับแต่ว่าเราไปดูในเว็บไซต์แล้วนะครับปรากฏว่ามีรายชื่อผู้เสียชีวิตที่ สมาคมพร้อมจะหักเงินจากสมาชิกไปจ่ายเงินให้ทายาทผู้เสียชีวิตแล้วนี่ มีมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ถ้ามีมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนนั่นแปลว่า เดือนนี้ วันที่สิบสามกุมภาพันธ์จะหักมากกว่าเดือนที่แล้วแน่ๆเพราะว่าเราดูจากรายชื่อ เนื่องจากถ้ามีสมาชิกเสียชีวิตในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทายาทเขาก็จะไปแจ้งเสียชีวิตและไปติดต่อคุณหมอรพสตทำเรื่องส่งเรื่องมายังสมาคมเพื่อขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ ถ้าเรื่องขอรับเงินมาถึงสมาคมเมื่อใดสมาคมก็จะบันทึกรายชื่อไว้ในเว็บไซต์นะครับ พอบันทึกรายชื่อไว้ในเว็บไซต์นะครับต้นเดือนกุมภาเขาก็จะนำรายชื่อทั้งหมดเข้าที่ประชุมเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาว่า มีเอกสารครบถ้วนถูกต้องตามนี้หรือเปล่ามีกี่คนแล้วก็จะจ่ายกี่บาทอาจจะหักจากสมาชิกเดือนนี้กี่บาทไปช่วยผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเท่าที่ดูจากเว็บไซต์นะครับณวันนี้วันที่สองกุมภา ช่วงใกล้เที่ยงนะครับเท่าที่ดูนี่ ช่วงใกล้เที่ยงสองกุมภาดูรายชื่อในเว็บไซต์ที่มีการบันทึกชื่อไว้แล้วที่เป็นรายชื่อที่พร้อมจ่ายเงินให้มีเอกสารครบถ้วนนะครับ ผู้เสียชีวิต ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คนครับ นี่แหละจะหักวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี่แหละไปช่วยหักจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่สิบสามกุมภาพันธ์หกเก้าไปช่วย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คน เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วนี่ เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนเดือนนี้นี่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คนนี่ มากกว่าเดือนที่แล้วนั่นหมายความว่าจะหักมากกว่าเดือนที่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตาม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คนนี่อาจจะยังไม่หมดนะครับ ถ้าเอกสารที่เขาส่งผู้รับผลประโยชน์ส่งถึงสมาคมนี่ยังมีอีก ส่งถึงสมาคมภายในไม่เกิน ยี่สิบแปด มกราคมหกเก้านี่นะครับถ้ายังมีอีกถ้ายังบันทึกบันทึกไม่หมดเขาก็จะบันทึกลงอีกนะครับก็หนึ่งสามสองหกอาจจะยังไม่ใช่ ข้อมูลล่าสุดก็ได้ต้องดูอีกวันสองวันจึงจะรู้ครับ แล้วก็รอกรรมการประชุมในช่วงต้นเดือนนี้ครับจึงจะทราบว่าจริงๆแล้วหักเท่าไหร่นะครับ ถ้าคำนวณดูครับถ้าหักสามสิบหกสตางค์เท่าเดิมนี่ เอาสามสิบหกสตางค์คูณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกนี่จะมากกว่าเดือนที่แล้ว อันนี้คาดคาดว่าถ้าถ้าสมมุติว่าตัวเลขหนึ่งสามสองหกเนี่ยเป็นตัวเลขที่ลงตัวแล้วนะครับ ก็จะประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสามสิบหกสตางค์นะครับถ้าหักสามสิบหกสตางค์เท่าเดิมนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเศษๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขคำนวณคร่าวๆแต่ต้องรอการประชุมจากกรรมการสมาคมก่อน วิธีดูรายชื่อนะครับ ดูคล้ายๆกันทำในทำในเว็บไซต์ดูทางเว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์กับดูทางหน้าจอโทรศัพท์ดูคล้ายๆกัน ก็ไปหา Google Chrome ที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์อันนี้เราทำในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ พอเห็น Google Chrome แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นกระพริบกระพริบแล้วพิมพ์คำว่าฌกสอสม ทำทำนองนี้นะครับ ถ้าท่านทำทาง โทรศัพท์ก็เลื่อนหน้าจอหา Google Chrome แบบนี้แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นกระพริบกระพริบและพิมพ์ฌกสคสและกดค้นหาฌกสอสมและกดค้นหานะครับก็จะ เด้งหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาก็เอามือไปกดฌกสอสมถ้าในหน้าจอโทรศัพท์ตัวหนังสือตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับถ้าทำในคอมพิวเตอร์นี่ตัวหนังสือตัวนี้จะเป็นสีม่วงฌกสจุดอสม ก็เอามือกดตรงนี้ครับตามลูกศรชี้นี้ถ้าทำในโทรศัพท์นะครับ ก็จะเข้าไปเว็บไซต์ พอเข้าไปเว็บไซต์ให้เอามือกดกากบาทหนังสือนี่ออกนะครับ กดกากบาทตามลูกศรชี้นี้ออกก็จะเข้าไปเว็บไซต์ หลังจากนั้นก็ไปกด รายชื่อ ผู้เสียชีวิต ที่จ่ายเงินสงเคราะห์ครับ ถ้าทำในโทรศัพท์ก็ไปหาเมนูนี้ กดตรงนี้ครับ ตามลูกศรชี้ ก็จะเข้าไปหน้ารายชื่อผู้เสียชีวิต ก็จะเห็นเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าให้เอามือกดแว่นขยายใสๆแล้วก็เลื่อนดู ที่เราเลื่อนดูไปถึงหน้าสุดท้ายแล้วนี่ เห็นรายชื่อสุดท้ายเป็นลำดับที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ครับนั่นหมายความว่าเดือนนี้ มีผู้แจ้งขอรับเงินไปยังสมาคมฌกสสมแห่งประเทศไทยแล้วทายาทแจ้งขอรับเงินสงเคราะห์ไปไปยังสมาคมแล้วนี่มี มีรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก รายชื่อแล้วนะครับณสองกุมภาพันธ์หกเก้าใกล้เที่ยงนะครับ ทั้งหมดคือสามเรื่องนำมาบอกพี่น้องอสมสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ